สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกับหนึ่งในเบื้องหลังความสำเร็จของทีม Swustepz ทีมเต้นจากชมรมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและวันนี้ก็มานั่งกับเราแล้ว ขอต้อนรับคุณฮานา
สวัสดีค่ะฮานาประธานชมรมการเต้นสร้างสรรค์ Swustepz ค่ะ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นของ Swustepz มาจากอะไร แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจในการสร้างทีมนี้ขึ้นมา
อันนี้ต้องพูดก่อนว่าจริงๆแล้วคือพวกเราไม่ใช่เป็นเซตที่สร้างชมรมขึ้นมาคือพวกเราเป็นสมาชิกตั้งแต่รุ่นหนึ่งก็จริงแต่ว่าคนที่สร้างชมรมขึ้นมาเนี่ยจะเป็นพี่ๆของพวกเราอีกทีซึ่งเรามาทำตรงนี้ก็คือเราอยากจะมาแบบว่าทำชมรมต่อจากรุ่นพี่แล้วก็แบบเรามีเป้าหมายเดียวกันคือเราอยากให้แบบชมรมเป็นที่รู้จักมากขึ้นแบบมีพัฒนาการมากขึ้นเติบโตไปด้วยกันในทุกๆปีอะไรแบบนี้เราก็เลยแบบว่าเลือกที่จะมาทำชมรมนี้ต่อจากพี่ๆ
จริงๆแล้วก็เรียกได้ว่ามีหลายคนที่ร่วมสร้างชมรมนี้กับเราขึ้นมาเราได้รับเป็นตำแหน่งประธานในปีนี้
ใช่ ใช่แล้ว
จากทีมเต้นในมหาวิทยาลัยเนี่ยสู่การมี production ที่ยิ่งใหญ่เข้ามาร่วมงานด้วย เรียกได้ว่าเป็นค่าย Gravity Motion เป็นวง Nef One
ก็ที่ฉันนั้นต้องเข้าไป yeah Pull me like a trigger
วงอาราล่า
มาเลยคนเก่งวันนี้ฉันปล่อยไหล
วงโซล่า
ขอดูลีลาเธอหน่อยมองมาขยับยาวๆมาขยับยาวๆมาขยับยาวๆ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอยากให้เล่าหน่อยนิดนึง
จริงๆแล้วต้องเล่าก่อนว่า Gravity Motion อะเป็นทีมที่เราแบบอยากทำงานด้วยมานานมากๆ แล้วทีนี้เราก็เลยติดต่อเขาไปว่าเออพี่คะแบบว่าพวกหนูอะอยากทำ Random Play Dance อะไรอย่างงี้พี่สนใจจะมาแบบเออจัดงานกับพวกหนูไหมเขาก็สนใจที่จะมามศวเหมือนกันทีม Gravity Motion ก็คือเขาน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเขาเป็นคนแบบว่าชวนทั้งอาราล่าทั้งโซล่ามาร่วมงานของเราก็คือถือว่าแบบเป็นงานแรกของชมรมเราในวาระที่เราแบบขึ้นมาเป็นประธานเลยถือว่าแบบเป็นการเปิดตัวงานที่ดีมากๆแบบประทับใจมาก
สุดท้ายเนี่ยอยากฝากอะไรกับคนที่เริ่มทำทีมหรือว่าเป็นการสร้างงานเป็นของตัวเองบ้าง
คือเรารู้สึกว่าการที่เราแบบจะเริ่มทำอะไรสักอย่างอะมันก็อาจจะต้องแบบเออใช้ความกล้าเยอะใช่ไหมแบบว่ากว่าจะขุดอะไรขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยฉันจะทำดีไม่ทำดีมันกลัวมันนู่นมันนี่แต่รู้สึกว่าการที่ถ้าเราอยากทำจริงๆอะเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะทำเราพร้อมที่จะทุ่มเทกับตรงนั้นหรือเปล่าถ้าเราคิดมาแล้วว่าแบบเฮ้ยเราพร้อมที่จะแบบทุ่มเทไปกับตรงนั้นนี่ว่าทำไปเลยแบบไม่ว่าผลจะออกมาดียังไงอะหรือว่าจะแย่ยังไงอะมันก็คือเป็นสิ่งที่เราแบบจะไม่มีทางเสียใจแน่นอนเพราะว่าเราเลือกที่จะทำมันแล้วทุกคนแค่แบบทุ่มเทไปกับมันก็พอมี passion อะไรเงี้ยเราเชื่อว่าแบบถ้าทุกคนมีก็จะสามารถทำได้แน่นอนอาจจะต้องพูดอีกนิดนึงว่าขอบคุณแบบคนเรามีคนเบื้องหลังที่ดีมากๆเรามีทีมที่ support เราดีมากๆก็เลยแบบทำให้เรามีงานมีเราจนถึงทุกวันนี้ได้ด้วย
อาเลิศนะคำตอบเลิศเลยนะ
นางงามปะ
ถือว่าเป็นนางงามเลิศๆเลยล่ะแต่อย่างที่ทุกคนรู้ว่าทุกอย่างที่เริ่มต้นขึ้นเนี่ย
เลยล่ะ อืม
มันยากเสมอ
แน่นอน
แต่พอเราทำสำเร็จแล้วมันก็จะภูมิใจมากๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญเราด้วยคุณฮานะนั่นเองแรงบันดาลใจและเรื่องราวต่างๆที่ได้สร้างทีมนี้ขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีๆให้กับคนฟังหลายๆคนสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ใช่ ฝากติดตาม Swustepz ด้วยนะคะ